มันสิ แม่น มันสิกว้างกว่า สวัสดีครับ โอ้ มีคอกอย่างดีครับ แต่มา เฮาบ่ได้มาเบิ่ง นึกว่าเป็นกองครับ บ่ได้มาสังเกต เฮือนหลังหนึ่งพุ้นแหละครับนี่ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อครับ ว่าข้างในเป็นจั่งใดครับ นี่ของพ่อทรายนะครับเนาะ SanMinifarm สวัสดีครับเนาะ <coughs> สวัสดีไป <coughs> เฟืองหลาย หญ้าหลายครับ เข้าท่าครับเนาะ ครับ หญ้าเพิ่นเกี่ยวมาเรื่อยๆ ครับ มันครับ เพิ่นมัน ขี้คร้านนะ SanMinifarm นะครับ บ่ได้ไปเทื่อ ตื่นก็สาย เนี่ย นี่มาใหม่มื้อนี้ครับ โอ้ มีฮองล้ออย่างดีครับ เข้าท่า เข้าท่าครับ มีคอกจั่งซี้นี่ จั่งใดก็ได้แล้วนี่ เต็มคอกนี่ก็แล้ว มุมอยู่นี่ เต็มคอกนี่ก็มุมเลยเฟืองนี่
มันบ่ค่อยได้กินซื่อๆ
ติ
กินแหน่ยามมื้อเช้านี่
บ่มีแต่หญ้า เพิ่นบ่เน้นเฟือง ก็เน้นหญ้าครับ
สิบ่ง่ายบ่โทษอีกเทื่อ ไอ้ว่าน้ำไอ้ท่วมเหลือแต่ทาง
ขี่รถเลาะหน้าเลาะหลังแหล้ว <laughs> แต่ว่ามันตากแดดเด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่แดดสิไคอยู่ติ ปัญหาคือมันตากแดดล่ะครับ <laughs> อยากไปอยู่
ไอ้บ่อนทางนั้นก็ไหลลาดแล้วแม่นบ่
ทางไหน
ทางสิไปหาพญาสาร
บ่ ยังเหลืออยู่
โอ้ เหลือ
เหลือมินๆ นี่แหละ
แต่เหลือมันเข้าไปบ่ได้ดอก ทางซอย บ่ว่าถามซื่อๆ ดอก
โน่นนั่นมันสิเข้าไปจั่งใด
บ่ คันเว้าเรื่องมันไหลลาดมันสิง่ายงัวเจ้าของนี่แหม มันสิบ่ไป
โอ้ย มันเฮามีรถมันบ่ได้ยากเลยล่ะ มันแค่มินๆ มันบ่กี่มื้อ เดี๋ยวมันก็ไหลแล้วล่ะ
เอ้า คันบ่ไหล บัดนี้โน่นนั่นมันก็สิบ่เหลือติบัด
โน่นไหน โอ้ยครับ ไปฮอดไสบุนี่ คลิปยังอยู่คือเก่าอยู่ บ่ได้ไปฮอดไสอยู่ <laughs> นี่หญ้าเพิ่นมาสำรองไว้ ว่าสิมาชวนกันว่าสิพากันไปเลี้ยงครับนะ โอ้ หลายเติบครับ
ระวังไว้ เขาว่า อีนกมันก็บ่ทันเป็นตาตายปานใดดอก แต่ว่ามัน
เต็มแต่ของนี่บ่พูด
มันสิบังเอิญจะแนวใดของมัน
มื้อหนึ่งบ่ได้สั่น ต้องรอเบิ่งนำกัน
ว่าสิเป็นหยัง คนหนึ่งไปรอ คนหนึ่งก็ลัดก็ได้
หางัวมันอยู่กัน คนหนึ่งเบิ่งขา คนหนึ่งไปรอ
เออ
บ่ในนั่นแหละ ในแถวบ่อนเฮาเคยเลี้ยงแหม แถว
มันมีป่าอยู่คาหนึ่ง บ่ฮู้ว่าเข้าได้บ่ได้
แหม บ่อนป่าสะแบงแหมสัน
โอ้
บ่อนป่าสะแบงไอ้นู่นบักที่บักใหญ่ๆ แหม
โน่นบักใหญ่ๆ เทิงๆ เขาเฮ็ดนาล่ะไป
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดดอก
นั่นก็ถึงท้อง
คือเก่านั่นล่ะ บ่
พี่เลยไปอีก
พี่ ทางเขาสิเฮ็ดเขา ของเขาหาบักจันดี ข้างน้องไข่
มันก็เบิ่งแล้วทางนั้นมันก็มีแต่ทางจอรอแล้วเทิงข้างกับน้ำเลยล่ะ
มันหลายแต่หญ้าปลูกเด้
แม่นหญ้าปลูกหลาย
คันโน่นแน่เขาก็ปลูกหญ้าบัด
แม่นโน่นโน่นเขาก็ปลูกหญ้า
คันมองได้บ่โน่นมันก็มี
ปลูกบ่ปลูก
ค่ะ
ไปเบิ่งจะไปเบิ่ง
ผู้ใดปลูกบ่ปลูกผู้ใดบ่
สิปล่อยจักโมงเดี๋ยวนี้ปล่อยจักโมง
ฮะ
สิปล่อยจักโมง
ปล่อยซะมึงปล่อยว่าเมื่อวานปล่อยจักโมง
โอ้หมู่บ้าน5 โมงบ่
สิประมาณ4-5 โมงนี่ละเกือบ5
อือ
โมง
ปล่อย แล้วแต่มึงสิปล่อยให้มัน
โอ้ปล่อยไปเลี้ยงทากันเลยดอก
บ่ให้มันไป บ่ให้มันไปเข้ากันนั่นล่ะ
ติ
ไปก็ให้มัน ไปสายแห้งแล้วให้มันอันนี้มันก็
ก็ประมาณบ่เกิน11 โมงเอา ก็สิ10 โมงกว่านี่ละอาจสิ <coughs> อยู่แถวหาดยะปูนล่ะ <coughs> ว่าบางเทื่อมันก็มีธุระอันนั้นอันนี้ไปไปมามันก็สาย อันยามสิเช้ามันก็สิเช้าอยู่แต่มันสุดท้ายมันก็สาย เนาะ คอกครับนี่ ก็เราโซกันไปเลี้ยงครับนะ หญ้าบ่อึดครับ สิเอาไปย่างซื่อๆครับแต่ว่าSanMinifarmนี่บ่มีหญ้าเลยครับเนาะ มันโดนก็ได้มาเบิ่งคอกเพิ่น นี่เพิ่นคนเอาแกบใส่แหน่แล้วก็ ขุดออกไปใส่สวนหญ้านำครับนี่แต่ว่า <coughs> ก็บ่ล่มครับแต่ว่า จื้นนะมันเป็น หน้าฝนเป็นจังซี่ครับเนาะบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อว่าพุ้ยเพิ่นแกบเพิ่นเอามาไว้แต่ใส่คอกนะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ด เขาเอิ้นเรือนฟางบ่ ที่เก็บหญ้าเก็บหยังอย่างดีครับ พ่อใหญ่เลาก็บ่ได้ไปไสเซาสานกะตาแล้วมื้อนี้เลาว่าง <laughs> นะครับนะมาส่วนถ้าพอทรายนะครับว่าสิไป <coughs> เลาะ <coughs> สำหรับแม่เหลืองๆกับ ลูกเพิ่นเนาะ ที่ออกคลอดพร้อมกัน กับลูกตุ่มหมูมนี่ไปแล้วครับนี่แต่แม่นวลเพิ่นเอามาเปลี่ยนแยกคอกออกเพราะว่าอยู่ในคอกมันหลายครับนะ คอกมันหลาย ขี้เล่นหมดครับนี่มัน อยู่ใกล้คนครับแล้วก็ บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องย้านคนเนาะ อยู่ใกล้คนแล้วก็ จับได้บายได้ครับนะโอ้คอกนี้ เชื่อง ค่อนข้างจะเชื่องครับนะ ค่อนข้างจะเชื่อง ครับ มักเล่นครับทุกตัวครับส่วนมากงัวน้อยอยู่นี่เล่นได้ทุกตัว เลี้ยงง่ายครับบ่ดื้อปานใดครับนะเพราะว่าการอยู่บริเวณเพิ่นเป็น คนนั่งเฝ้ากันอยู่จั่งซี้ครับนะมันก็เลยชินครับ ชินกับการอยู่กับคนนะ ก็เลย บ่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การใกล้กัน สัมผัสเนาะ ลึงคนมากกว่าเนาะ <coughs> นี่แสดงว่าเก็บมูลเพิ่นออกอยู่เนาะ ตลอดเนาะ ให้แห้งนะครับ คอกนี่ให้แห้งอยู่ตลอดนะครับ ถูครับเนาะ ปกติสีออก เริ่มจะออกครับ แรกๆ ก็สีบ่นี่ปานใด จางๆ เริ่มจะเนื้อหนังสีออกแล้วครับ แต่ข้อดีของแม่นี่นี่ ให้ลูกแดงครับนะ แม่นวลให้ลูกแดงดีนะ ส่วนมาก นี่ก็ผสมเป็นน้ำเชื้อครับนะ คอลายครับ ลายๆ ครับ น้ำเชื้อเป็นพวก KY ครับ ส่วนมากนะ พวกนี้จะเฮ็ดให้คอนะครับ ตรงคอนี่ลายครับ จุดลายนะ เป็นส่วนลายครับ เข้ามาครับนะ ก็บ่ดื้อนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับนะ บ่ดื้อครับนะ จับได้ บายได้ กลิ่นอาจจะคุ้นชินกับกลิ่นนะครับ <coughs> อยากปล่อย เดี๋ยวไปเลี้ยงครับ มื้อนี้เดี๋ยวไปแท้ <coughs> เดี๋ยวออกแท้มื้อนี้เนาะ ไปย่างเลาะเบิ่งน้ำจักหน่อย จักมื้อ คันหาดีก็สองสามมื้อครับ ออกไปเลาะแท้ ไปแต่เช้าครับ ตื่นขึ้นว่ามันไปโลดครับ SanMinifarm บ่ทันได้ตื่นซ้ำครับ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็พอๆ กันส่ำนี้สักก่อนนะครับนะ มาสอบถามจักหน่อย มาเบิ่งคอกพ่อชายนำ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ